ตอบโจทย์ได้ดี แล้วก็ rate น้ำมันผมจะคิดทุกรอบที่วิ่ง rate น้ำมันพอใจมากครับ แล้วก็ต่อเที่ยวทำกำไรได้ดี สวัสดีครับ แจ็คครับจตุพรสิริสุนทรินทร์บริษัทสิริเลิศโลจิสติกส์ครับ เป็นผู้ให้บริการเกี่ยวกับทางด้านขนส่ง ทั้งตู้แห้ง ตู้เย็น แล้วก็พื้นเรียบครับ หนึ่งเลยก็ผมชอบ เห็นมานานแล้วก็ชอบครับ แล้วก็ดูตอนนั้นเงื่อนไขมันมี warranty มีโปรโมชั่นพิเศษ ก็เลยเลือก ที่จะใช้พอใช้จริงๆลองดูจากคนขับนะครับเขาขับ คนขับผมเนี่ยขับขึ้นมาจากสงขลา ม้วนเดียวเลยมาถึงแหลมฉบัง ครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดี แล้วก็ rate น้ำมันผมจะคิดทุกรอบที่วิ่ง rate น้ำมันพอใจมากครับ แล้วก็ต่อเที่ยวทำกำไรได้ดี ลายเสือ เริ่มจาก ตอนปีที่ออกรถคันนี้นะครับ เป็นปีขาน ก็เลยตัวผมเองชอบเสืออยู่แล้วครับ ก็เลยให้ทางร้านพี่เจี๊ยบสติกเกอร์เนี่ยออกแบบ เขาก็เลยออกแบบมาซึ่งตรงกับใจแล้วก็ มันตามคอนเซ็ปต์ที่ต้องการครับ ก็เลยเป็นลายนี้ ในรถก็การใช้งานสบายอยู่แล้วครับ แล้วก็ฟังก์ชันเขาก็ดีมากระบบ safety อะไรดีมาก ดีอีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าติดใจ เวลารถเราไปบางบางโรงงานก็จะขอรถเราไปจอดคู่กับโรงงาน แล้วก็ทำเขาไปถ่ายเป็นโปรไฟล์ของโรงงานเขา ครับ เวลามีรถสวยๆเข้าไปครับ